ครับผมกฤษมณีสวนจากคาเฟ่ครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจอมนต์พิชิตครับ
มนต์พิชิตนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
121ครับ
อ่ะเป็นไงวันนี้120 121ออกเมื่อกี้เป็นไงเหยียบตาชั่ง
ก็มาพอดีครับ
พอดีนะเราซ้อมอยู่ที่ใต้เลยไหม
ซ้อมอยู่ที่ใต้ครับ
ค่าย
ค่ายมวยใหญ่เจซีฟู้ดครับ
เป็นไงกี่วันนะ
2 อาทิตย์กว่า
เป็นไงเจอใครวันนี้
มันเจอมนต์พิชิตครับ
เป็นไงบ้างเห็นเขาไม่เขายังไงแบบไหนอะไร
ก็เป็นมวยเข่า
ของเราสไตล์ไง
สไตล์ฝีมือครับ
เราฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยๆอยู่57ครับ
ปีนี้อายุ
20แล้วครับ
เห็นเขาไม่เขายังไงแบบไหนอะไรเขามีอะไรที่กังวลเวลาเราชก
ก็เขามีแค่เข่าแล้วก็ป้ายหน้า
ของเราเนี่ยอะไรงัดอะไรไปสู้วันนี้
ก็จะเอาฝีมือไปสู้ครับ
ฝีมือไปสู้นะเรี่ยวแรงไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างของเราสามไฟ
ก็ ชนะ2แพ้1ครับ
ล่าสุดเราร้อยเท่าไหร่
ล่าสุด120ครับ
ก็คือเวทนี้นะก็ไม่ถือว่าไม่บีบไม่ต้องคุมเยอะ
ครับ ไม่ครับ
สักเล็กๆน้อยนะ
ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
จตูนครับ
คว้ากดสตูลเลยเชียร์หน่อยวันนี้ครับ
ฝากพี่น้องชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเคขอบคุณผมมา
มนต์พิชิตแดนเซนจูรี่ครับ
วันนี้เจอใครครับ
ก็เจอกฤษมณีครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยเจอ
น่าจะสายใต้ด้วยกันไหมเนี่ย
ใช่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่121อ่ะ
ครับ
เมื่อเช้าเหยียบแต่ชั่งเป็นไงบ้าง
เกินปอนด์หนึ่งครับ
เกินปอนด์หนึ่งเราซ้อมอยู่ที่
ที่ค่ายมวยเทศบาลเมืองพัทลุงครับ
บี อ๋อพัทลุงเหรอเป็นไงกี่วัน
ก็เพิ่งรู้ตัวได้ 3-4 วันครับ
แต่เราก็ทำร่างกายอยู่แล้ว121เคยชกยัง
อย่าง
ปกติชกแล้ว18
17ครับ
17 18นะเราเป็นมวยสไตล์
ขอฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เห็นเขาไหม
ก็เห็นอยู่บ้างครับ
เห็นอยู่บ้างนะความสูงความยาวไม่น่าจะได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่แล้วมั้งเราสูงเท่าไหร่
171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
57 58 20 ปีครับ
ผลงานเป็นไงบ้างสามไฟบอกทางบ้านชื่นใจหน่อยนี่
ก็ชนะ2 ไป 1ครับ
ชนะ2แพ้1ล่าสุดแพ้ใคร
ล่าสุดก็แพ้ ยอดกิติครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
125
วันนี้ยาวใหญ่หน่อยนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยคนที่ไหน
ชาวพัทลุงก็ฝากพี่น้องชาวพัทลุงช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
ฝากแฟนคลับเลย โอเคขอบคุณครับผมไปร้อน